วันนี้วัน 12 สิงหา 2563 นะคะ 12 สิงหามหาราชินีวันเกิดของพระพันปีหลวงนะคะ วันนี้พี่ตู่ก็จะมาให้ดูทุเรียนที่ได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนได้เดือนหนึ่งนะคะ ก็คาดว่าน่าจะไม่ผิดหวังเนาะ น่าจะไม่ตายนะคะ ได้เดือนหนึ่งสดชื่นนะคะ วันนี้พี่ตู่ก็จะเอามาให้ดูนะคะ วันนี้อาจจะเอากิ่งมะขามออกสักหน่อยเนาะ เขาน่าจะเริ่มได้รับแดดได้แล้วเนาะ ใช่ไหมคะ ฝึกทำไปค่ะ พี่ตู่ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ หัดไปต้นสองต้นตายไปแล้วก็เอาหามาปลูกใหม่นะ ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะรู้ใจของต้นไม้ที่เราปลูก เหมือนเราเลี้ยงลูกเนาะ เลี้ยงลูกให้อย่างไงได้ดี นิสัยเขาเป็นยังไงเนาะค่ะ เรามาดูเม็ดทุเรียนที่พี่ตู่คราวที่แล้วบอกว่า3 วัน 3 วันงอกนะคะ งอกได้2 เม็ดนะคะ 3 วันงอกจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะดีดขึ้นนะคะ นี่ค่ะเนาะ กำลังจะดีดตัวขึ้นเนาะ พี่ตู่ก็ยังไม่กล้าเนาะ เห็นมันอ่อนๆเนาะ ก็ยังไม่กล้าจะเด็ด เขาเรียกว่าเด็ดทุเรียนเนาะค่ะเนาะ ต้องรอให้เขามีเขียวๆเยอะๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่พี่ตู่เพาะไว้นะ เกิน3 วันแล้วค่ะ น่าจะ2 อาทิตย์แล้วเนาะ ว่ามันจะงอกขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่งอกเนาะ เราก็จะลองเอามาปักดูในดินบ้างเนาะ ก็หรือมันอ่อนหรือว่ามันเป็นเชื้อรา ก็ไม่รู้ได้เนาะค่ะเนาะ เสียงนกก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะ แล้วก็ค่ะ ตอนนี้จะไม่ได้ทำคลิปอีกนานนะ ถ้าทำคลิปก็จะต้อง อ้าว นี่ไงคะ ไม่ขึ้นเลยนะคะ เป็นรอยเชื้อราคาบคราบเนาะ ว่าอันนี้ไม่ได้แล้วเนาะ มี6 เม็ดเนาะ ขึ้น2 เม็ดเนาะค่ะเนาะ เราจะทิ้งก็ไม่กล้าเนาะ ไม่ใช่ไม่กล้า เสียดายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้แค่2 เม็ดแรกเนาะ ที่เรา ที่เราเพาะไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ2 เม็ดแรกเนาะค่ะ วันนั้นพี่ตู่ก็เอามีดกรีดๆดูนะคะ ว่าจะเอาเขาออกได้หรือเปล่า เนาะก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่เนาะมาดูค่ะ มาดูคนทำทุเรียนจากไม่เป็นอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะก็รอเขาแบบ ยื่นออกมาอีกหน่อยเนาะ เห็นในคลิปเขาออกมาต้นยาวๆเนาะเราก็ยังไม่กล้าเนาะ นานไง มี ตะขาบเล็กๆเนาะค่ะ เกือบแล้วเนาะมืดๆวันนี้น่าจะมาทำสะอาดสวนนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะใบไม้ใบ อกร่องทอง มันร่วงนะคะเพราะว่าปลวกกิน แล้วนะคะ ปลวกกินหมดแล้ว ปลวกกินต้นมันตายหมดแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ตู่ก็จะ เอาแค่นี้นะคะ ไม่กี่นาทีให้มาดูอัปเดตว่าทุเรียนที่ แช่น้ำไว้ไม่ขึ้นแล้วนะคะ หรือเราจะเอามาลองเสียบ ดินไว้เนาะ ฝาก ไว้ที่ต้น ฝากไว้ที่ต้น เขน่จันผาเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ฝากไว้ที่นี่นะคะ ฝากที่ต้น เพชรหึงดีกว่าเนาะ สักเนี่ย เกิดเขาขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เหมือนเราทิ้งไว้เนาะ เขาอาจจะไม่เป็นน้ำหรือเป็นอะไร ลองดูนะ 3-4 เม็ดเนาะค่ะ ที่ไม่ขึ้นเนาะค่ะ เสียบไว้ ในน้ำไม่ขึ้นในดินขึ้นไหมเนาะเอาแค่นี้เนาะ ไม่ได้แล้วเนาะ มะม่วงอกร่องทองที่ปลูก10 ปีก็ได้กินนานแล้วค่ะ กลายเป็น อันนี้ก็ยังไม่ได้ขยายนะคะ กะเพรานะคะ กะเพรา ต้นกะเพรานะคะที่พี่ตู่เพาะไว้เนาะ ก็ยังไม่ต้นใหญ่เท่าไหร่เนาะกะเพรา โรยกะเพราใบแมงลักเนาะ โหระพาไว้ค่ะแต่ไม่รู้เหลือต้นอะไรมั่งเพราะว่าเหลือแค่นี้เองค่ะเหลือหย่อมนี้ค่ะนอกนั้นหอยกินเม็ดมันหมดเนาะ นี่เลยค่ะอกร่องทองโดนปลวกกิน เหมือนต้นขนุนค่ะขนุนก็ไปแล้วนะคะ วันนี้อาจจะได้มาตัดต้นอกร่องทองของพี่ตู่ ไปนะคะ ก็พออกร่องทอง เสียดายจังเลยอ่ะอยู่กันมาตั้ง10 ปีเนาะ ตายเสียแล้วนี่ค่ะ อกร่องทอง ปลวกกินบ้านกินเมืองเอ้ยกินหมดเลยค่ะ นู่นค่ะ กินจน กินจนปลายยอดเห็นไหมคะ น่ะปลายยอดร่วงมา หมดแล้วค่ะ น่ะค่ะปลายยอดร่วงหมดเลย นะคะ นู่นน่ะเนาะ ก็ต้องตัดมันออกวันนี้ เดี๋ยววันนี้พี่โตก็จะ เอาใบมะขามออกสักหน่อยเนาะค่ะ เพราะ จะได้ ทุเรียนจะได้โดนแดดบ้างเนาะเพราะเขาโดนฝนหลายวันแล้วเนาะ นี่ต้นทุเรียน ก็ รอดแล้วเนาะ ก็ใบแข็งแรงดี หัดไปฝึกไปค่ะเราไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดค่ะ ก็ลองผิดลองถูกเนาะ ค่ะอันนี้ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ